กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเชิดชัยตันติศิรินทร์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมขอโอกาสอภิปรายเรื่องนี้นิดนึงครับ ที่ฟังมาเนี่ยนะครับ มันมากจริงๆนะครับทำให้เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ ประเทศไทยนี่เถื่อนหรือไงฮะ จริงๆทุกประเทศก็มี ท่านประธานครับ ตอนนี้เด็กเกิดน้อยนะครับ ผู้ใหญ่เอ๊ะคนตายเยอะ เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยหรือเยาวชนเนี่ยนะครับ มีค่านะครับ ยิ่งกว่าทองคำนะครับ เพราะเมื่อพลเมืองเราลดลงเนี่ย พวกเราอายุเยอะขึ้นแล้วก็ไปกันนะครับ ภาระที่จะรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่ แล้วทุกท่านก็มีพูดตรงกันซ้ำไปซ้ำมานะครับ ยิ่งทำให้มันดูมันเป็นเรื่องน่าน่ากลัว ท่านประธานครับ เรื่องปัญหาเด็กเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ เพราะจะกระทบไปด้านต่างๆ โดยเฉพาะสถาบันครอบครัว พอที่การแก้ไขนี่ ผมก็ว่าดีนะครับ แต่มันสั้นจุจู่เลยนะครับ แล้วก็การแก้ไขปัญหาที่ต้องการเนี่ยฟังไปฟังมาก็คือเพื่อไปปรามผู้ปกครองนะครับ ที่ใช้สิทธิ์เกินขอบเขต แล้วก็เป็นการละเมิดบุตรนะครับ ท่านประธานครับ เราก็ชอบอยู่ครับว่าเราไปเป็นรัฐภาคีของอนุสนธิสัญญาว่าด้วยสิทธิของเด็กฉบับที่แปด ที่ต้องการคุ้มครองสิทธิเด็กเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเด็ก แล้วก็มีกลไก Universal Period ยู พี อาร์ นี่ครับ รอบที่สองเราก็สมัครใจทำท่านประธานครับ เด็กมันก็เลียนแบบผู้ใหญ่นั่นแหละครับ ถ้าประเทศชาติเราเนี่ยไม่มีผู้ใหญ่ที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ มันก็เลียนแบบ เหมือนตอนนี้ผมเป็นกรรมาธิการบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ผู้ใหญ่ก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าให้เด็กดู เด็กมันก็สูบตามสิครับ นึกว่าปลอดภัย แล้วยังมีข้อมูลเฟกนิวต่างๆว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันปลอดภัย ท่านประธานครับ ผมเลยลองไปดูนะครับว่า เอ๊ะ ประเทศไทยนี่ได้ทำตามกฎหมายที่เราเป็นรัฐภาคีไหม ไปดูแล้วนะครับ เราก็มีพรบคุ้มส่งเสริมและพัฒนาคุ้มครองสถาบันสถาบันครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนะครับ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นมีบทลงโทษด้วยนะครับ ว่าถ้ามีการละเมิดเด็กเนี่ยนะครับ จำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จะได้ลดความเถื่อนของผู้ปกครองลง แล้วยิ่งมาดูนะครับ พรบคุ้มครองเด็ก ส พันห้าร้อยสี่สิบหก หมวดสองนะครับเขียนชัดเจนว่าการปฏิบัติต่อเด็กโดยเฉพาะมาตรา ยี่สิบสอง การปฏิบัติต่อเด็กไม่ว่าการกระทำ ใดๆนะให้คำนึงถึง ประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ ตรงเป้งเลยนะครับคำแปลที่ว่า ให้ถือประโยชน์ของเด็กเป็นสำคัญ และไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมอันนี้แหละครับและการกระทำนั้นๆให้เป็นไปตามแนวทางที่กฎกระทรวงระบุไว้ยังมีรายละเอียดอีกครับซึ่งผมเชื่อว่า ท่านสมาชิกที่มาพูดนี่ก็เป็นยกตัวอย่างให้เห็นว่ามันมีอะไรมีอะไรบ้างนะดีแล้วครับจะได้สั่งสอนผู้ใหญ่ที่ชอบลงโทษเด็กนะครับแต่จริงๆกฎหมายไทยก็ก้าวหน้าพอสมควรนะครับ มาตรา ยี่สิบสาม นะครับ เขียนด้วยว่าผู้ปกครองต้องอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครองตามสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมแห่งท้องถิ่นซึ่งแน่นอนครับผมเชื่อว่าตอนนี้ครูรุ่นใหม่ ผู้ปกครองรุ่นใหม่นี่รู้เรื่องดีครับ รุ่นเก่าอาจจะไปบ้างตามวัฒนธรรมที่คุ้นเคยมาตอนนี้มันอาจจะล้าสมัยไปแต่ทั้งนี้นะครับ ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรการมาตรฐานขั้นต่ำตามที่กำหนดในกฎกระทรวงและต้องคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กมิให้ตกในภาวะอันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ เห็นไหมครับ กฎหมายเราใช้ได้คุ้มครองได้เพียงแต่ว่าขอให้พวกเรานี่ปฏิบัติตามกฎหมาย โดยเฉพาะในประเทศไทยมีกฎหมายเยอะมากไปก๊อปฝรั่งบ้างบ้างอะไรบ้างเยอะแยะแต่ ไม่ปฏิบัติ ท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยนะครับที่ควรจะเขียนเพียงแต่ว่าอย่าไปพูดกันมากนักเอาพอสมควรพอทวม ขอให้ใช้เมตตาธรรมนะครับ แล้วยุติความรุนแรงในครอบครัว ผมเห็นด้วยครับ ปัจจุบันนี้ ประเทศที่เจริญแล้วเขาดูกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยไม่คำนึงถึงเพศอายุ วัยนะครับ อันนี้แหละครับซึ่งจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าเรื่องเหล่านี้มันมีหลายๆกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ผมไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ แค่เราต้องการจะให้มีการผลิตพลเมืองเพิ่มนี่ครับ กรมอนามัยที่เขารับผิดชอบนี่เขาบอกว่าอาจารย์มันมีหน่วยงานเยอะแยะมากนะครับที่รับผิดชอบด้านนี้ต้องขอความร่วมมืออย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมครับประเทศไทยเนี่ยทำยังไงครับถึงจะได้มีการแก้ปัญหาเรื่องเยาวชนเรื่องพวกนี้อย่างเป็นกิจลักษณะเป็นระบบเศรษฐีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับอีกสองท่านนะครับท่านวีรพัฒน์คันทะ ท่านคำ